สาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานลานวัฒนธรรมสี่ภาค ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป กิจกรรมภายในงานชมการแสดงสี่ภาค การแสดงวงโปงลางบัวอุบล ร่วมชิมอาหารสี่ภาค ขอเชิญชวนแต่งกายชุดพื้นเมืองสี่ภาค วันที่ สี่ถึงสิบ พฤศจิกายนนี้พบกับมหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตร โอท็อป สู้ภัยโควิด สิบเก้า ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอดอนมดแดง ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพในงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดชยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เพื่อคงความเป็นไทยและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย เดิมให้คงอยู่กับชาวไทย อีกทั้งได้ร่วมทำบุญเพื่อสร้างองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต องค์ใหญ่ที่มีความสูง สิบเก้า เมตร และร่วมสร้างอาคารเรียนให้แก่โรงเรียนพุทธเมตตาวิทยาเพื่อเด็กนักเรียนผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา อิ่มสุข อิ่มบุญกันทั่วหน้ามาร่วมทำบุญกันได้ที่วัดชยมงคล ตามหอยธรรมนำหอยบุญ บัญชีบริจาค วัดชยมงคลธนาคารกรุงไทยสาขาถนนชยางกูล หมายเลขบัญชี สอง แปด เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างออกประกาศฉบับที่ ห้า เตือนพายุไต้ฝุ่น โมลาเบ พายุระดับ ห้า บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากทางด้านตะวันออกของเมืองบินดิน ประเทศเวียดนามประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคม มีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมแรงบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยอันตราย ระวังจากสภาวะฝนตกหนักถึงหนักมาก และเฝ้าระวังและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จเยือนพิพิธภัณฑ์พระโพธิญาณเถร โดยมีพระเทพพัชรามุนี ชรชยสาโร ปฏิสันฐานให้ข้อมูลปฏิปทาวัดหนองป่าพง กฟผ.นำสื่อมวลชนขอนแก่นศึกษาดูงานโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำ ที่ห้องประชุมสำนักงานโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำเขื่อนสิรินธรนายชาญชัยพรนิคมนายช่างระดับเจ็ดโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเข้าศึกษาดูงานการดำเนินงานโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรกำลังไฟฟ้าผลิต สี่สิบห้า เมกะวัตต์ใช้พื้นที่ติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ พื้นที่โครงการ เจ็ดร้อยหกสิบ ไร่ ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธร นางวาริชาเสาทองพัฒนาการอำเภอพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอเขื่องในเข้าร่วมดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล กิจกรรมเวทีขับเคลื่อนแปลงตัวอย่าง ยี่สิบห้า แปลงในพื้นที่อำเภอเขื่องใน แปลงนาของนายประวิทย์นักบุญหมู่สี่ บ้านค้อทอง ตำบลค้อทอง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีโดยมีเป้าหมายผู้เข้าร่วมกิจกรรมคือผู้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระยะที่ หนึ่ง และ สอง และปีงบประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งผู้ที่สนใจจำนวน สิบห้า คน เข้าร่วมซึ่งมีทีมวิทยากรจากเซฟอุบล ให้ความรู้เรื่องการทำน้ำส้มควันไม้ วิธีการทำเตาไร้ควัน เชิญชมการแสดงผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในโครงการการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร ผ่านงานศิลปะการแสดงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำการแสดงโดยนักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ในวันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณลานหน้าตึก สามสิบสอง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีสพช.อุบลราชธานีดำเนินการเตรียมความพร้อมในการเป็นวิทยากรครู พาทำวันที่ สอง กิจกรรมในวันนี้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติ กระบวนการหน้าเสาธง ห้า ขั้นตอน เรียนรู้และฝึกปฏิบัติฐานคนเอาทาน ฐานคนรักและฐานธรณี ฐานคนมีน้ำยาและฐานคนรักสุขภาพ ถอดบทเรียนจากการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ การประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมการฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้นการพัฒนาหลักกสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบโคกหนองนาโมเดล วิทยากรครูพาธรรมดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานี ประกาศจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ดับไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำ บริเวณบ้านนาไผ่ บ้านโพนเมือง บ้านทำละ บ้านขามน้อย บ้านหนองมะแซว บ้านสร้างถ่อ และบ้านหาด อำเภอเหล่าเสือโก้ก ปฏิบัติงานย้ายเสาไฟฟ้าแรงสูง วันที่ สามสิบ ตุลาคม ดับไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำบริเวณบ้านค้อเหนือ หมู่บ้านสิริทรัพย์ สี่ และ ห้า ปฏิบัติการเปลี่ยนสายไฟฟ้าแรงสูง วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ดับไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำบริเวณถนนบ้านปลาดุก ปฏิบัติงานปักเสาและผ้าสายไฟฟ้าแรงสูง วันที่ สอง พฤศจิกายน ดับไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำ บริเวณถนนเลี่ยงเมือง ฝั่งโรงเรียนสอนขับรถอุบลมอเตอร์ไดรฟ์ และวิทยาลัยอาชีวศึกษาโชตินนท์อุบลราชธานี ทั้งนี้หากการปฏิบัติงานแล้วเสร็จก่อนเวลาจะดำเนินการจ่ายไฟฟ้าทันที ต้องขออภัยในความไม่สะดวก